สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเกมแรกประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ฝรั่งเศสครับ ก็โชว์ฟอร์มโหดครับ ถล่มเนเธอร์แลนด์ไป สี่ศูนย์ ฮะวันนี้ฝรั่งเศสได้ประตูจากอองตวนกรีซมัน ไดโยอุปเมกาโน แล้วก็คิเลนเอ็มบัปเป้ที่เหมาไปสอง ยิบรอลตาร์ก็แพ้กับกรีซไป ศูนย์สาม เช็กเอาชนะโปแลนด์ สามหนึ่ง โมลโดวาเสมอกับหมู่เกาะแฟโรไป หนึ่งหนึ่ง ออสเตรียถล่มอาเซอร์ไบจานไป สี่หนึ่ง ครับ คู่นี้ออสเตรียได้ สี่ ประตูจากมาเซล ซาบิเซอร์ครับยิงไป สอง ตามด้วยไมเคิล เกกอริช แล้วก็คริสตอฟ บาวการ์เนอร์ ส่วนอาเซอร์ไบจานได้ หนึ่ง ประตูจากเอมิน มามูดอฟ สวีเดนครับแพ้ให้กับเบลเยียมไป ศูนย์สาม เบลเยียมได้ สาม ประตูจากแฮตทริกของโรเมโล ลูกากู บัลแกเรียก็แพ้ให้กับมอนเตเนโกรไป ศูนย์หนึ่ง ส่วนเซอร์เบียเอาชนะลิทัวเนียไป สองศูนย์ ไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะ เริ่มที่กลุ่ม B อันดับ หนึ่ง แล้วก็ สอง เป็นฝรั่งเศสกับกรีซมีทีมละสาม อันดับ สาม ไอร์แลนด์ยังไม่ได้เตะฮะ ส่วนอันดับ สี่ กับ ห้า ยิบรอลตาร์กับเนเธอร์แลนด์ยังไม่มีแต้ม มาที่กลุ่ม E นะฮะ อันดับ หนึ่ง เป็นเช็กมี สาม คะแนน อันดับ สอง กับ สาม เป็นหมู่เกาะแฟโรกับโมลโดวามีทีมละหนึ่ง อันดับ สี่ อัลเบเนียยังไม่ได้เตะ ส่วนโปแลนด์รั้งท้ายครับยังไม่มีแต้ม กลุ่ม F อันดับ หนึ่ง และก็ สอง เป็นออสเตรียกับเบลเยียมมีทีมละสามคะแนน อันดับ สาม เอสโตเนียยังไม่ได้เตะ ส่วนอันดับ สี่ กับ ห้า อย่างอาเซอร์ไบจานกับสวีเดนก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม G อันดับ หนึ่ง และก็ สอง เป็นเซอร์เบียกับมอนเตเนโกรมีทีมละสามคะแนน อันดับ สาม ฮังการียังไม่ได้เตะ ส่วนอันดับ สี่ กับ ห้า เป็นบัลแกเรียกับลิทัวเนียที่ยังไม่มีคะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะฮะ ก็จะมีสกอตแลนด์เปิดบ้านเจอกับไซปรัส สเปนเจอนอร์เวย์ อาร์เมเนียพบตุรกี โครเอเชียเจอเวลส์ เบลารุสพบกับสวิตเซอร์แลนด์ อิสราเอลเจอโคโซโว แล้วก็อันดอร์ราพบกับโรมาเนีย